สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อมนนะคะ จบ ATM สาม รุ่น สิบแปด นะคะ ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ออสเตรเลียนะคะ อยู่ซิดนีย์ค่ะ งานที่ทำตอนนี้เป็นงานเกี่ยวกับ สวนล้างลำไส้ด้วยน้ำประจุลบนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า colon hydrotherapy นะคะ งานที่ทำเนี่ยค่ะ อยู่ทำอยู่ใน medical spa แล้วก็ทำงานร่วมกับ นักธรรมชาติบำบัดนะคะ ก็คล้ายๆกับเราเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ แต่ว่าในส่วนงานที่เราทำเนี่ยเราก็ จะทำเฉพาะในส่วนของการสวนล้างลำไส้นะคะ ไม่ได้แบบ consult กับ คนไข้โดยตรง ความเป็นจริงแล้วแพทย์แผนไทยประยุกต์ณที่นั้นนะคะ ต้องบอกว่าเราเรียกตัวเองเองว่าเป็นนักบำบัด แต่เราไม่ได้บอกใครว่าเราเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ มากกว่าในลักษณะที่ที่เราทำหลายตัวนะคะที่เหมือนกับกับของเมืองไทย แต่สมุนไพรที่นู่นเนี่ยเป็นสมุนไพรที่สกัดออกมาในรูปของ สารละลายแล้ว เป็นเหมือนยาน้ำแก้ไออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นตัวเดียวๆไป เสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาสมุนไพรที่สกัดแล้วเป็นน้ำเนี่ยในรูปแบบของยาน้ำเนี่ยเอาจับผสมกัน จ่ายยาเหมือนกับให้ไปเป็นรายบุคคลไปตามอาการ ที่คนไข้คนนั้นๆเป็น ยกตัวอย่างเช่น เขาใช้สารสกัดเทียนดำนะคะ มีเทียนดำ มี ชะเอม แล้วก็มีอบเชย อบเชยของเขาเนี่ยจะใช้ในตระกูลของแคสเซีย ก็คือเป็นไอเป็นเปลือกๆที่ใช้ลดน้ำตาลในเลือด ขิง แล้วก็ไอตัวที่เขาใช้อีกเป็นสารสกัดน้ำเลยนะ ที่แบบน่าสนใจมากคือใช้ใบบัวบกค่ะ ทีแรกไม่คิดว่าจะมีแต่มี ไอตัวพวกนี้ใช้ในเรื่องของ insulin resistant โดยใช้ adipose visceral adipose tissue หรือว่า วี เอ ที เนี่ยมาเป็นตัว ชี้เฉพาะว่ามีคนไข้มีปัญหาเรื่องของ ไอ อาร์ ค่ะ ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับนักธรรมชาติบำบัดที่ คนไข้ไปหา แต่ค่อนข้างหลากหลายก็มีการใช้อย่างกว้างขวาง แต่เขาค่อนข้างจำกัดในการใช้สมุนไพรตรงนั้นตรงที่ว่า ถ้าคุณเป็นคนทั่วไปเนี่ยคุณจะไปขอซื้อสารสกัดน้ำอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่มีขายต้องเป็นคนที่เป็นสมาชิก ต้องเป็นคนที่ทำงานในบริษัทที่เกี่ยวข้องเป็น นักบำบัดจริงๆถึงจะ ใช้ได้ ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดถึงในชีวิตประจำวันเนี่ยคนที่นั่นจะกินชา ดังนั้นเนี่ยสมุนไพรก็จะเป็นอยู่ในส่วนของชาที่เขากิน อย่างคนที่มีความรู้ดูแลสุขภาพเนี่ย วันไหนที่แดดออกเยอะๆเนี่ยผู้คนในเมืองเนี่ยจะออกมาวิ่งรับแสงแดดกัน แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะดูแลสุขภาพและรู้จักสมุนไพรหรือว่าการใช้ธรรมชาติบำบัดทุกๆวัน แต่ในเรื่องของเป็นเอ่อ medical term ถามว่านี้ขึ้นอยู่กับส่วนตัวบุคคลก็คล้ายๆกับเมืองไทยที่ยังต้องแพทย์แผนปัจจุบัน ค่ะ ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ความเป็นจริงแล้วทุกๆอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ ส่วนตัวบุคคล โดยส่วนตัวพี่เองเนี่ยพี่ใช้วิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์มากถึงมากที่สุดก็ว่าได้นะคะ คือในสิ่งในงานที่เราทำเนี่ยเราพยายามใช้ความรู้ที่เราเคยมีกับสิ่งที่เราเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยทุกๆวัน เอามาผสมกันให้มันได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มารักษากับเรา อย่างเช่นว่าตอนนี้พี่กำลังเรียน remedial massage คือการนวดที่เป็นการกดจุดรักษา แต่ใช้น้ำมันในการนวดรักษานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาพี่รักษาคนไข้เนี่ยพี่ก็จะเอากดจุดของเราเนี่ยมารวมกับสิ่งที่เรียนวิชาที่เราเรียนเนี่ยเราจะเน้นในการแก้ไข หรือว่า นวดรักษาในกล้ามเนื้อที่มีปัญหา พี่ก็มานั่งนึกแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับสัญญาณสี่ห้าหกหรือว่ามันเป็นสูตรการรักษา สูตรการรักษาของ สัญญาณอะไร เป็นปัตตคาตไหมเป็นสันตคาตไหมหรือว่าเป็นแค่อาการทั่วๆไปที่แบบเกิดจากความเครียดความกังวลหรือแม้กระทั่งสิ่งที่มากระตุ้นให้เราเจ็บป่วยเท่านั้นเองค่ะ ตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเราเริ่มจากศูนย์เพราะว่า เราอยู่ตรงนั้นเราพูดไปว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์ ไม่มีใครนะที่แบบเข้าใจฉันเรียนเกี่ยวกับ traditional Thai medicine อย่างเงี้ยเขาจะอ๋อโอเค ทีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าเรียนทางด้านนี้มาวิชาแรกสุดที่เขาคิดถึงก็คือวิชานวดแต่เราบอกไอ้นั่นมันแค่ส่วนหนึ่งของที่เราเรียนเราเรียนมากกว่านั้นเราเรียนวิจัย เราเรียนเอ่อเกี่ยวกับการดูแล มารดาก่อนคลอดหลังคลอดแล้วก็ รวมถึง สมุนไพร ค่ะ ในส่วนของวิชาชีพของเราณจุดๆนั้นด้วยความที่ไม่มีใครรู้จักเราต้องสร้างตัวขึ้นมาเพื่อให้เขารู้จักว่าโอ้มันมีวิชาชีพนี้อยู่ด้วยทำในที่เราได้ได้เรียนมาต้องค่อยๆมันใช้เวลาเพราะตอนนี้พี่อยู่ตรงนั้นมาปีนี้เข้าปีที่สามแล้วก็เริ่มระบบมันเริ่มเข้ามาคนไข้ที่มานวดรักษาเนี่ยนอกจากคนไทยแล้วยังมีคนไข้ฟิลิปปินส์มีคนไข้อินโด ไข้ออสเตรเลียบางคนมีเยอรมันคนหนึ่งมีสเปนคนหนึ่งแต่แล้วเนี่ย คนไข้เหล่านั้นเนี่ยเขาก็มักจะปรึกษาอย่างเช่นคนไข้เป็นคนไข้อินโดประจำเดือนมาไม่ปกติ พอถามไปถามมาก็พบว่าอ๋อหนึ่งเขาเครียด สองเขาทำงานทุกวันแล้วก็ เขามีปัญหาเกี่ยวกับการกิน ค่ะ สำหรับพี่นะ บอกเลยว่าถ้าจบแพทย์แผนไทยประยุกต์ธรรมศาสตร์ต้องบอกว่าธรรมศาสตร์ด้วยนะ สบายน้องน้องจะไปเรียนอะไรที่ไหนแบบในโลกนี้อ่ะพี่ว่าที่นี่หนักที่สุดแล้วสำหรับพี่พี่ไปอยู่นั่นพี่ชิลมากอ่ะคือเรียนทั้งวันอ๋อนี่เรียนทั้งวันเว้ยเฮ้ยชิลมากจริงๆหนักมาก ไม่อยากจะบอกว่าเรียนที่นี่น้องน้องต้องทำแลบน้องต้องทำการบ้านงานอะไรไม่รู้เยอะแยะอยู่ที่นู่นอ๋อพี่จะสอบพรุ่งนี้เย็นนี้พี่ยังเฮ้ยแกแป๊บนึงขอแบบไปเอ่อ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนแบบแกอ่านหนังสือให้ฉันฟังหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ย อ่านหนังสือสอบบางทีหนึ่งถึงสองชั่วโมงก่อนสอบพอละ ใช่ค่ะคือ ตั้งใจครั้งแรกไปคือตั้งใจไปเรียนปริญญาโทแต่ด้วยความที่ค่าใช้จ่ายมันสูงมากที่บ้านบอกอ๋อฉันไม่มีตังค์ส่งเธอแล้วนะก็เลยตั้งใจใหม่ว่าอ่าก็ได้ในเมื่อคุณไม่มีฉันก็ทำงานเอง หาเงินเองส่งตัวเองอย่างนั้นจะดีกว่า เยอะมากค่ะน้องแต่น้องรู้ไหมปัญหาของคนไทยคือภาษา พี่เนี่ยสอบ ไอ เอล ได้ สี่เต็มเก้าคือไม่สามารถใช้อะไรได้เลยแต่ด้วยความเนี่ยส่วนตัวตั้งใจจะไปเรียนจริงๆก็พยายาม หนึ่งเริ่มจากการทำงานสังคมเพื่อนแล้วก็งานที่ทำ สังคมสังคมเพื่อนเนี่ยพยายามใช้ภาษาอังกฤษให้มากที่สุด พี่เริ่มเขียนภาษาไทยเวลาพี่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่พี่ใช้ภาษาอังกฤษตลอด อันที่สองก็คือสังคมที่เราทำงานเนี่ยมันอยู่ที่ความกระตือรือร้นความกล้าของเราที่จะไปทำงานร่วมกับคนที่เป็น professional จริงๆแล้วอยากไปเรียนปริญญาโทสาขาเกี่ยวกับนักกำหนดอาหารถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก dietetics มันต่างกับคำว่า nutrition โดยสิ้นเชิงมีเส้นกั้นบางๆบางๆระหว่างคำสองคำนี้คือคนที่เป็น nutrition เนี่ยจะเป็นแค่ general public คือคนทั่วไป แต่ถ้าคุณเป็น dietitian คนที่จบมาจากสาขานี้คุณจะไปทำงานเกี่ยวกับพวกในโรงพยาบาลคุณสามารถให้การรักษาแบบแบบหมอได้แต่โดยการใช้อาหารเป็นพวก supplement อาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับอาหารแล้วก็ supplement ค่ะตอนนี้เนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เรื่องเงินต้องบอกว่าเรื่องเงินสำคัญ เลยตัดสินใจว่ากำลังตอนนี้กำลังเรียน diploma แล้วก็ diploma สองตัวเพื่อใช้เป็นตัว pathway ของการไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อจะไปต่อยอดใน ในระดับปริญญาโทที่นั่นค่ะ ก็กำลังเรียนอยู่เพื่อให้ได้ pathway ตรงนั้นมา diploma ตอนนี้ก็กล่าวไปพูดไปนิดนึงก็คือเป็นเกี่ยวกับการนวดที่บอกว่าใช้น้ำมันมีการกดจุด diploma ตัวที่สองที่กำลังจะเรียนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟิตเนสเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ถ้าพูดถึงฟิตเนสอาจจะนึกถึง fitness first trainer การ train การ build up สุขภาพ การ recover สุขภาพที่แบบปรับปรุงฟื้นฟูร่างกาย diploma ตอนนี้ก็กล่าวไปพูดไปนิดนึงก็คือเป็นเกี่ยวกับการนวดที่บอกว่าใช้น้ำมันมีการกดจุด diploma ตัวที่สองที่กำลังจะเรียนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟิตเนสเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ถ้าพูดถึงฟิตเนสอาจจะนึกถึง fitness first trainer การ train การ build up สุขภาพ การ recover สุขภาพที่แบบปรับปรุงฟื้นฟูร่างกาย ถามว่ารายได้ดีไหม รายได้ดี แต่ด้วยความที่พี่กินเยอะอะค่ะน้อง พี่ควรจะมีอะไรมากกว่านี้ ความจริงแล้วเนี่ย อย่างที่สปาเนี่ยเขาจะจ่ายเป็น ตอนนี้จ่ายเป็นชั่วโมง เฉพาะที่เราทำนะ you ทำเกิน overtime ฉันไม่จ่าย you นะ you ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง ลูกค้าหรือว่าคนไข้หนึ่งคนในหนึ่งชั่วโมงเนี้ยทำให้เสร็จนั่นคือ you จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยแต่ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีคนไข้ที่ไปนวดตามบ้าน เราก็ค่อยๆบิวเอา ไปนวดเขาบางทีได้เงินน้อยกว่าที่เราทำงานในสปา ใน medical spa เราก็ทำเพราะเราอยากหนึ่งเราใช้ skill ที่เราเรียนมา เราเป็นหมอในฐานะที่เราไปดูแลเขาที่บ้าน เราให้ความคิดเห็นเราดูแลสอบถามตั้งแต่เรื่องกินเรื่องนอนอะไรที่เคยเรียนมาเอามาหยิบมาใช้ แล้วก็ความรู้ใหม่ที่เราได้จากที่สปา บางทีเรายังเอาลูกค้าเราไปทำที่สปาเลยแบบ แนะนำเขาไปทำไอ้ colonics หรือว่า colon hydrotherapy ที่ร้านก็มี ถ้าจะไปเรียนโทในสาขาที่อยากเรียนนะคะ ต้องเก็บจากที่เก็บอยู่แล้วเนี่ย อาทิตย์หนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ต่อ week ค่ะ ต่อปีถ้ากว่าจะได้เรียนณจุดจุดนั้น เฉลี่ยต่อปี เนื่องจากเราเป็นนักเรียนต่างชาติ มันจะมีแพงนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีค่ะ สองปีครึ่งค่ะสำหรับการเรียนปริญญาของเขาสองสองปีครึ่ง แต่ถ้าน้องคนไหนสนใจแล้วอยากเรียนจริงๆ ภาษาสำคัญมาก เขาเรียกภาษา เจ็ดจุดห้า writing เจ็ด overall อันแรกแน่นอน basic สุด หนึ่ง นอกจากความรู้ทางแผนไทยที่น้องต้องมีแล้ว เรื่องของภาษา ภาษาสำคัญมากๆ ถึงน้องจะมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยขนาดไหน แต่น้องภาษาไม่ผ่านเนี่ย ยังไงแล้วเนี่ย เขาก็ไม่รับ ค่ะ ก็อย่างแรกสุดนะคะพี่ขอ confirm นั่งยันนอนยันและตะแคงยันทุกท่ายันนะคะน้อง บอกเลยว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่ธรรมศาสตร์จะทำให้น้องมีความรู้หนึ่งน้องจะภูมิใจในวิชาชีพที่น้องเรียนมากและมันใช้ได้จริงๆค่ะน้องอีกข้อหนึ่งก็คือแพทย์แผนไทยประยุกต์ มันมีเฉพาะทางมันอยู่ที่ว่าน้องสนใจอะไรแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่หมอเนี่ยเขาบอกว่ายูจะเฉพาะทางทางนี้แต่ใครจะรู้ก่อนหน้านั้นมีคนสนใจวิชาชีพอื่นมากมายในโลกเขาอาจจะไปสนใจในเฉพาะทางในเรื่องของเด็กหลังคลอดเลยก็ได้ไม่ใช่ว่าแค่เด็กน้องเข้าใจไหมความเฉพาะทางเนี่ยมันสร้างกันได้ค่ะมีคำถามอะไรก็ ตรงนี้นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ Facebook นะคะ เจมอนแซกโซโฟน ดอท คอม ขอบคุณค่ะ